เงื่อนไขการลงทุนหรือว่าการสับเปลี่ยนมียังไงบ้างคะน้องตุ๊กตา
ก็นอกจากเรื่องของ ห้า ปีอย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าเป็นการสับเปลี่ยนมาจากกองทุน
ค่ะ
LTF เดิมเนี่ยก็จะนับแบบวันชนวันตั้งแต่วันที่มีการแจ้งสับเปลี่ยนนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเป็นการลงทุนเลยเนี่ยก็คือจะเป็นการนับตั้งแต่วันที่มีการเริ่มลงทุน
ค่ะ
เงื่อนไขในการสับเปลี่ยนจาก LTF เดิมที่มีอยู่เนี่ยถ้าเราจะโยกมา Thai ESG Extra ค่ะ เราจะต้องสับเปลี่ยนมาทั้งหมด
ค่ะ มีกองทุน Thai ESG Extra เกิดขึ้นมาค่ะ เราลดหย่อนภาษีได้มากเพิ่มขึ้นถึง หกแสน บาทเลยเปล่าคะน้องตุ๊กตา
ใช่ค่ะ ก็ถ้ารวมกับของเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ อย่างกลุ่ม
ค่ะ
ไอ เอ็ม เอฟ Provident Fund นะคะ
ค่ะ
ก็จะลดหย่อนภาษีได้ ห้าแสน บาทใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
Thai อี เอส จี เดิมปกติเนี่ยก็ลดหย่อนภาษีได้
ค่ะ
สามแสน บาท รวมกับ Thai ESG Extra อีก หกแสน บาทนะคะแปลว่าปีนี้เราสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีในกลุ่มของการลงทุนนะคะ
อืม อืม
ได้สูงถึง
ค่ะ
หนึ่งล้านสี่แสนบาทเลยทีเดียว
โอ้โฮ มีระยะเวลาไหมคะว่า เอ๊ะ เราจะมาสับเปลี่ยนหรือลดหย่อนภาษีเนี่ยได้ภายในเมื่อไหร่ค่ะ
มีค่ะ สำคัญด้วยนะคะพี่จอยก็คือระยะเวลาที่เปิดให้ลงทุนหรือว่าสับเปลี่ยนเข้ากองทุนไทย
ค่ะ ค่ะ
อี เอสจี
ค่ะ
Extra เนี่ยค่ะ จะอยู่ในช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมนะคะ ถึงมิถุนายนของปีนี้เท่านั้นนะคะ
อืม